วงการการเมืองคึกคักอีกครั้ง วงการบันเทิงก็เซอร์ไพรส์ เมื่อพรรครักชาติ The New Political Start-Up พรรคการเมืองน้องใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ณ สามย่านมิตรทาวน์ พร้อมประกาศวิสัยทัศน์การเป็น Start-Up การเมือง Gen ใหม่ ที่รวมพลังคนรุ่นใหม่จากหลากหลายวงการ ทั้งนักแสดง นางงาม นักธุรกิจ เพื่อออกแบบการเมืองรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยและตอบโจทย์คนไทยยุคนี้ เป็นทางเลือกให้กับผู้ที่เบื่อการเมืองกลุ่มเก่าขั้วอำนาจเดิม โดยมี ชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นั่งแท่นหัวหน้าพรรค นำทีมคนรุ่นใหม่ที่มีอุดมการณ์เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ลบล้างการเมืองแบบเก่าที่มีแต่การทุจริตคอร์รัปชัน สืบทอดอำนาจจากรุ่นสู่รุ่นออกไปจากประเทศไทย พร้อมผลักดันการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยหัวใจที่มีอุดมการณ์ เพราะรักชาติไม่ใช่แค่คำพูด
การเมือง ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ครับหลายคนก็อยากเข้ามาทำงานการเมือง อยากมาลงสู่การเลือกตั้งนะครับ อยากให้มีพรรคการเมืองที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ๆ คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานการเมือง ก็เลยมารวมตัวกันตั้งเป็นพรรครักชาติขึ้นมาครับ
สำหรับนโยบายเองที่จะไปสู้ในสนามเลือกตั้งเองได้มองยังไงบ้างอะคะพี่
นโยบายหลักก็คงเป็นเรื่องของ เราอยากให้มีคนใหม่ๆเข้ามาคิดนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจริงๆนะฮะช่วยเหลือคนตัวเล็กช่วยเหลือนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆที่มีปัญหาและเรื่องเงินทุนเรื่องการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมครับเพื่อสามารถทำธุรกิจต่อไปได้ เรื่องการที่เราต้องไปปรับปรุงกฎหมายปรับปรุง กฎระเบียบต่างๆนะเพื่อประโยชน์ให้คนไทยสามารถมีโอกาสในการทำมาหากินได้ดีกว่านี้ครับ
ด้วยระยะเวลาเองอะค่ะใกล้จะยุบสภานำไปสู่การเลือกตั้งอย่างสาขาพรรคเองแล้วก็การวางตัวผู้สมัครเองตอนนี้เรามีความพร้อมแค่ไหนคะ
ก็พรรคเพิ่งเริ่มนะครับแต่คิดว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับจะส่งผู้สมัครให้ได้มากที่สุด
ประกาศเรื่องว่าจะไม่มีทุน จะไม่มีนายทุนอยู่เบื้องหลังตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการชูนโยบายของพรรคเลยไหมคะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ปัญหาใหญ่ของการเมืองก็คือทุกการเมืองเนี่ยก็จะมีกลุ่มทุนหรือมีผลประโยชน์ต่างๆที่ไม่ตรงไปตรงมาทำให้พรรคก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน ครับผมคิดว่าวันนี้สำคัญที่คนไทยเนี่ยอยากต้องการคืออยากได้พรรคการเมืองที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับไม่มัวเกรงใจใครหรือเอื้อประโยชน์ให้ใครครับ
เราอยู่
มองอย่างไรกับกระแสข่าวการยุบสภาก่อนที่จะถึงไทม์ไลน์อะ
ผมคิดว่าวันนี้เวลาที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่มากอยู่แล้วจะยุบก่อนหรือไม่ก่อนเนี่ยผมไม่มีผลกับการเมืองไทยนะครับแต่วันนี้ที่สำคัญคือ อยากให้พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนำเสนอนโยบายนำเสนอสิ่งดีๆต่างๆขึ้นมาเพื่อ มุ่งไปสู่การเลือกตั้งและทำให้เกิดการ รัฐบาลที่ในอนาคตที่เข้ามาแก้ไขปัญหาประชาชนให้ได้นะครับ
ในส่วนของพรรครุ่นใหม่เองเราจะมีแคมเปญอะไรที่เราจะไปสู้กับพรรคการเมืองอื่นเพราะว่า
ก็เดี๋ยวติดตามต่อไป
กรรมกรรมการบริหารพรรคเองก็เป็นหน้าใหม่แต่อาจจะอยู่ใน ในวงการบันเทิงเราจะมีกลเม็ดอะไรที่จะมาดันตรงนี้
คือวันนี้วันนี้เราเปิดตัวพรรคก่อนครับเรามีความคิดรวมกันที่จะทำงานแต่ในเรื่องแคมเปญหรือนโยบายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดตัวอีกครั้งนึงนะครับ
การเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรคด้วยล่ะคะ
ก็เดี๋ยวรอโอกาสต่อไปครับ ก็ค่อยๆทำไปเป็นระยะระยะนะครับวันนี้เราเปิดตัวพรรคก่อนว่าเรามีแนวคิดที่จะทำการเมืองก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่สนใจการเมืองอยากลงสมัครสสหรืออยากมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยก็มาทำงานร่วมกันกับเรานะครับตอนนี้เปิดตัว ครั้งแรกก่อนต่อไปก็จะมีการเปิดนโยบายเปิดแคนดิเดตนายกต่อไปอีกเป็นระยะระยะระยะนะครับ
ครบสามคนเลยไหมคะแคนดิเดตนายกอะค่ะ
เรายังตอบไม่ได้นะเดี๋ยวรอดูก่อน
คุณชัยวุฒิคิดว่าจะ
แต่มีใช่ไหมคะ
ครับคุณ
แต่มีใช่ไหมคะแคนดิเดตของเรามี
เราต้องมีดิฮะทุกพรรคการเมืองมันต้องมีผู้สมัครสสมีแคนดิเดตนายกอยู่แล้วนะครับ
คุณชัยวุฒิคิดว่าจะยุบสภาในปีนี้หรือปีหน้าครับประเมินไว้เบื้องต้นบ้างไหมครับ
ผมคงตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันอยู่ที่รัฐบาลแล้วก็ พรรคการเมืองหลักๆที่เขาคุยกันแต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะยุบสภานะครับทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญที่กำลังแก้ไขอยู่แล้วก็มีปัญหาเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับเรื่องปัญหาชายแดนผมเชื่อว่ารัฐบาลน่าจะอยู่ทำงานจนครบตามข้อตกลงที่เขามีแล้วนะครับคงไม่เหมาะสมที่จะยุบสภาตอนนี้แต่ผมก็ตอบแทนไม่ได้นะนี่คือเรามองจากสถานการณ์แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะครับ
แล้วอย่างนโยบายพรรคเองมันก็จะมีหลายด้านด้านการศึกษาเศรษฐกิจหรือว่าการแก้ปัญหาประเทศเราได้มองกูรูหรืออะไรที่จะมาเป็นที่ปรึกษาของทางด้านพรรค
อ๋อมีครับเดี๋ยวจะเปิดตัวต่อไปวันนี้เราเป็นเป็น
รักชาติ
intro ก่อนนะยังไม่อยากลง detail มากนะครับเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงนะโอเคนะครับ
โชว์ ในในส่วนในฐานะของคนรุ่นใหม่เองเนี่ยเราเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาทำงานตรงด้านนี้แล้วเราอยากให้มีการผลักดันในเรื่องอะไรในอนาคต
คือคือสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของที่พรรคเราไม่มีนายทุนหลัก พอไม่มีนายทุนน่ะสิ่งที่สำคัญคือเราไม่ต้องทำนโยบายเพื่อที่จะตอบโจทย์ใครบางคนดังนั้นเราทำนโยบายอะไรก็ได้ที่เรามองว่าเป็นปัญหาของประชาชนจริงๆทุกคนก็จะมานั่งคุยกันนะครับเบื้องต้นณวันนี้เราก็นั่งคุยกันแล้ว ว่าสิ่งที่มันเกิดปัญหากับชีวิตเราส่วนตัวคืออะไรบ้าง คราวนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาแตกประเด็นเหมือนที่พี่โอบอกว่านโยบายต่างๆที่เราคิดมันสามารถทำได้จริงไหม ก็จะมีพื้นที่ที่ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการก็จะเข้ามาช่วยเรา เพราะมันก็จะมีเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของกฎหมายเรื่องของงบประมาณ แต่ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเลยที่พี่โอบอกว่าเราอยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมกับพรรคเรา อนาคตเราก็จะเปิดตัวสสที่จะลงสำหรับทุกๆเขตต่างๆที่เราอยากจะได้ที่เราจะลงลงเลือกตั้งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกันพรรคเราคนรุ่นใหม่จริงๆไม่ต้องตอบแทนใครจริงๆเราสามารถคิดอะไรก็ได้ที่เราอยากจะคิดแต่ขอให้ว่ามันตอบโจทย์ของส่วนรวมเป็นหลักแค่นั้นเลยครับ
เหมือนอย่างการประชาสัมพันธ์พรรคหรือว่าการจะทำคอนเทนต์อะไรให้มันเป็นที่รู้จักเพราะเราเองก็อยู่ในแวดวง ของคนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะมีแนวคิดยังไงบ้างคะในการที่จะทำให้พรรคเป็นที่รู้จักแล้วก็นำไปสู่สนามการเลือกตั้งด้วยอะค่ะ
คือตอนนี้พรรคของเราก็จะมีหลายๆคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วเป็นเป็นคนดังอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
หรือเป็นคนธรรมดาด้วยก็ตาม ทุกๆคนก็จะมีช่องทางของตัวเอง รวมไปถึงของช่องทางของพรรคที่เรากำลังจะปูครับ คล้ายๆกับที่เห็นอยู่ตอนนี้ เราก็จะมีช่วงแรกๆเราจะเห็นตุ๊กๆ แล้วเดี๋ยวอนาคตมันก็จะมี plan ของ media ที่มันจะออกไปเรื่อยๆในหลายๆแบบ แต่คงไม่ใช่วิธีแบบดั้งเดิม เพราะว่าอย่างหนึ่งที่เราบอกคือพรรคเราพอเราไม่มีทุน เราไม่สามารถที่จะไปซื้อป้ายไปทำอะไรที่มันสามารถที่จะกระจายออกไปได้เยอะๆ เราก็ต้องหาวิธีในการที่จะทำให้มันน่าสนใจ เดี๋ยวต้องคอยดูครับ
ที่พรรคบอกว่าจะเข้ามาเปลี่ยนระบบการเมืองใหม่นะคะนำไปสู่อะไรที่ใหม่ๆเนี่ยเราพอจะแบบบอกได้ไหมคะว่ามันจะทำเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนกับระบบครอบครัวที่มันมีอยู่ในที่ผ่านมาเกือบยี่สิบสามสิบปีเนี่ยค่ะ
คือเราต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งทุกๆที่มันจะมีบ้านใหญ่ แต่ว่าเราก็ยังมองว่าในคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่มีความรู้มีความคิด มีความเข้าใจว่าจริงๆแล้วปัญหาคืออะไร ดังนั้นคนเหล่านี้ครับเขาจะเลือกที่จะไม่เลือกใคร เพราะเขาได้ เงิน หรือไม่ได้หรือการซื้อเสียงพูดง่ายๆดังนั้นเราเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นว่าในจุดนี้ที่เรามาทำครับ มันมีโอกาสที่เราจะสามารถเสนอสิ่งที่มันมีประโยชน์จริงๆ และคนจะมองเห็นแล้วก็เลือกเราครับ
อย่างอย่างของพรรคเองมีแบบนักแสดงซีรีส์หรือ
สลับสลับ เออ
อินฟลูเอนเซอร์เองนะคะก็จะมีการอาจะดึงฐานแฟนคลับหรืออะไรให้มาแบบ
เอามาข้างในบ้างอ่ะคนอื่นเอาเอาคนอื่นมาช่วยตอบบ้างโฟกกับก๊อฟ
สนับสนุน อ่ะโฟกก็ได้อ่ะ อ่ะอย่างโฟกอ่ะอย่างโฟกเองก็เป็นนักแสดงเนาะ
โฟกกับก๊อฟ คู่จิ้นคู่จิ้น
ครับ
อ่าคุณจีนเป็นนักแสดงเองเราเราเรามีแนวทางที่จะดึงฐานแฟนคลับให้มาแบบอ่าสนับสนุนหรือว่าเป็นฐานเสียงของทางพรรคยังไงบ้างอะ
จริงๆในส่วนนี้โฟคิดว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับอุดมการณ์ในเรื่องของเกี่ยวกับนโยบายพรรคของเรา ก็เราจะบอกในครั้งถัดๆไปแต่อย่างหนึ่งที่เราจะสามารถนะครับดึงไม่ว่าจะเป็นแฟนๆนะครับหรือพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นเอ่อ ครอบครัวเรา มาสนับสนุนตัวเราแล้วก็พรรคสิ่งหนึ่งคือแน่นอนนะครับเราก็ต้องมีความที่จริงใจ แล้วเราก็ต้องเอ่อมีความที่ทำยังไงก็ได้ให้เขาเชื่อมั่นทำให้เขาได้เห็น ว่าพรรคเราหรือนักการเมืองในพรรคของเราสามารถทำได้จริงและก็ตอบโจทย์เอ่อสิ่งที่เป็นอยู่
แนวโน้มที่เราจะทำเป็นซีรีส์ของพรรคหรืออะไรให้มันดูแปลกใหม่อะไรอย่างนี้ไหมคะมีแนวคิดนี้ไหม
เรามีแฮชแท็กนะคะ
<chuckles>
แฮชแท็กซีรีส์บ้านเขียว
จริงๆเอ่อแนวคิดเอ่อในเรื่องของจะทำคล้ายๆแบบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นในมุมมองของเชิงกลยุทธ์
อ่า อืม
มากกว่า อาจจะไม่ได้เป็นแนวซีรีส์ถึงขนาดนั้นครับผม
<laughs>
เอ่อในส่วนตัวของผมคือด้วยเนื่องจากพรรคเราครับเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ครับอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองมากอันนั้นเราก็ยอมรับได้ครับแต่สิ่งที่พรรคเรามีแล้วก็ อ่าอย่างที่พี่พี่กอฟพูดไปคือเราเราไม่มีนายทุนครับประสบการณ์พวกนี้ครับมันสั่งสมกันได้ นั่นคือสิ่งที่เราครับพรรคเราก็หมดเลยเราจะไม่โกงครับไม่เทาครับแล้วเราไม่เกาหลังแน่นอนนั่นคือความจริงใจของพรรคเราครับและการโปรโมทของเราคือจะเรื่องความจริงใจพวกนี้ครับเราเสนอข้อมูลจริงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเราจะเสนอแผนงานที่ไม่ใช่นโยบายครับว่านโยบายของเราคืออะไรแผนงานของเราเป็นแบบไหนต้นต้นทางกลางทางและปลายทางทำให้มันเหมือน Q คิว อาร์ code หรือ bar code นะครับเหมือนระบบบล็อกเชนนะครับที่สามารถ transaction เราติดตามได้ตลอดเลยครับว่างบการเงินของประชาชนน่ะจะไปที่ช่องทางไหนนั่นคือสิ่งที่ประชาชนควรรู้จริงๆครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์แยก แต่ละคน
ทีมงานอยู่ใกล้ๆ